ถ้าใครคิดจะฉีด ก็หยุดเถอะครับ มันทำให้ ทรมานลำบาก ทั้งพ่อทั้งแม่
อืมเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะทำทำให้ถูก
ครับ
ทางถูกที่ถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่าอย่าไปฉีดกันเองอันนี้จริงๆพี่เขาอะเท่าที่สอบถามมา ฉีดมาแพงกันนะห้าพันถูกต้องไหม
ห้าพันครับถูกต้อง
ห้าพันฉีดมาแพงมากเลยนะเท่าเท่าที่เคยเจอมาเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ฉีดแพงนะครับแต่ว่า ขนาดฉีดแพงก็มีปัญหานะครับเพราะฉีดแบบผิดๆนะครับวันนี้นะครับมาพบกับพี่ท่านนี้นะครับมาทำการแก้สารแปลกปลอมกับโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซของเรานะครับอันนี้พี่เขามาจาก เพื่อนบ้านอ่าจากประเทศอะไรประเทศลาว
ฝั่งลาว ประเทศลาว
อ่าโอเคทำไมถึงมาเอาออกครับพี่มีอาการยังไง
มีอาการปวด เวลามันแข็งตัวมันก็ปวดแล้วก็รัด
อันนี้พี่เขาได้พบกับคุณหมอแล้วนะครับซึ่ง พอพบคุณหมอคุณหมอบอกว่ามีผิวหนังที่ตายแล้วด้วยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
วันนี้ได้เข้ามาปรึกษาและตัดสินใจที่จะทำวันนี้เลยนะครับสำหรับพี่ท่านนี้นะครับ ถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกมาที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซครับ
เพราะว่า ติดตามเพจครับ
อ่า
ดู เพจติดตามมาตลอด
อือฮึ
แล้วก็ หมอเขาก็บอกว่า
ทำได้
ทำได้ครับ
แก้ได้ออกมาสวยถูกต้องไหม
ครับผม
โอเคก็คือติดตามผลงานของโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซของเรามาตลอดเลย